ผมขอความรู้อีกนิดนะครับ คนจีนเนี่ยหลังจากนั้นแล้วก็เอาศพไปไปฝัง
ครับผม
เขาจะต้องดูฮวงจุ้ย ฮวงแปลว่าลมใช่ไหมครับจุ้ยแปลว่าน้ำ
ครับผม ครับ
ดูอย่างไรครับ ทำไมต้องดูและดูแล้วแล้วดียังไงที่เขาบอกว่าเพื่อลูกหลานจะได้ร่ำรวยหรือจะได้ดีนั่นนะครับ
เพื่อไม่ให้มันเข้าใจผิดง่ายก็ใช้คำว่าดูทำเลแล้วกันนะฮะคือหาทำเลที่ดี คงจะต่างจากทางของไทยนะฮะตรงที่ว่า
อืม
ในธรรมเนียมวัฒนธรรมจีนเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่ได้สูญเสียสถานภาพทางสังคม นะฮะเพียงแต่เปลี่ยนสถานภาพนะฮะ เป็น rite de passage อันหนึ่งนะฮะจากคนที่มีชีวิตแล้วเป็นสมาชิกในสังคมกลายมาเป็นวิญญาณพระบุรุษ แล้วก็ยังมีตัวตนจริงอยู่ในสังคม นะฮะวิญญาณพระบุรุษตรงนี้เนี่ย จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับความเป็นอยู่ของลูกหลานสายตรงนะฮะในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการดูแล ของจีนโบราณจริงๆเนี่ยการฝังนี่เป็น double burial คือฝังสองครั้ง ฝังครั้งแรกเนี่ยเพื่อให้ เนื้อหนังข้างนอกเนี่ยมันเน่าเปื่อยสลาย แล้วเหลือแต่โครงกระดูกเอาไว้นะฮะส่วนมากใช้เวลาสามปีเพื่อให้โครงกระดูกสะอาดจริงๆอีกอันหนึ่งที่เขาอธิบายก็คือในช่วงสามปีต้นเนี่ยนะฮะวิญญาณยังไม่ได้รับการยกระดับจากวิญญาณธรรมดาให้กลายมาเป็นวิญญาณบรรพบุรุษ
อืม อืม
นะฮะฉะนั้นต้องใช้เวลาค่อนข้างยาว พอโครงกระดูกสะอาดดีแล้วหลังจากผ่านในกระบวนการเสื่อมสลายโดยธรรมชาติเนี่ยก็พร้อมที่จะได้รับการประจุ ผมใช้คำว่าประจุไม่ได้ใช้คำว่าบรรจุหรือฝัง เพราะการที่จะเอาโครงกระดูกนี้ไปไว้ตรงไหนเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อไอ้ความเป็นอยู่ที่ดีของลูกหลานสายตรง
อืม
ในการเลือกทำเลเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับตรงนี้โดยตรงคือเอาไปไว้ในตำแหน่งซึ่งเชื่อว่าจะสามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาในบรรยากาศแล้วก็ส่งไปสู่ไอ้ความเป็นอยู่ที่ดีของลูกหลานได้โดยไม่ถูกใครมา short circuit หรือทำวงจรลัดให้เข้าไปอยู่ที่อื่นนะฮะ
อ๋อครับ
ทำนองอย่างนั้น
ทำไมตรงตรงข้างหน้าจะเป็นน้ำข้างหลังจะเป็นเขาครับ
อันนี้มันเป็นเป็นสัญลักษณ์นะฮะสัญลักษณ์ของทิศ เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเราต้องเข้าใจไอ้ระบบนิเวศวิทยาของจีนด้วยนะฮะว่าภาคเหนือของจีนเนี่ยมันเป็นทะเลทรายเป็นขุนเขาที่ซึ่งอากาศเยือกเย็นมาในฤดูหนาวนึกถึงเวลาลมหนาวมาจากทะเลทรายโกบีเนี่ยนะฮะเวลาที่เราไปเที่ยวปักกิ่งชมกำแพงเมืองจีนคงจะรู้ว่ามันทารุณขนาดไหน ทิศที่นำมาซึ่งลมฝนในฤดูเพาะปลูกใบไม้ผลินะฮะคือทิศใต้ที่ให้พลังความอบอุ่นนะฮะในขณะที่ทิศที่เกี่ยวข้องกับโภคทรัพย์การค้าและการระหว่างประเทศคือทิศตะวันออก นะฮะแล้วก็มีพวกชนเผ่าต่างๆที่คอยลุกรานทำให้เกิดปัญหาทางการเมืองจากทิศตะวันตกนะฮะ
อืม
ได้แก่พวก อัฟกานิสถานทั้งหลายพวกเปอร์เซียทั้งหลาย ฉะนั้นจีนเนี่ยมีประสบการณ์ นะฮะกับเงื่อนไขทางทิศเนี่ยค่อนข้างจะมาก
อืมครับ
นะฮะ ทิศถูกผูกพันเข้ากับปฐมธาตุห้าอย่างจีนไม่ได้มีแค่สี่ดินน้ำลมไฟนะฮะแต่มีธาตุห้าศูนย์กลางนี่เป็นธาตุดิน นะฮะคือที่อยู่ของจักรพรรดินะฮะสัญลักษณ์สีก็เป็นสีเหลือง ทิศตะวันออกเป็นสีเขียวนะฮะหมายถึงต้นไม้ที่กำลังงอกงามหมายถึงการค้าที่มันทวีคูณรุ่งโรจน์ทิศใต้นี่เป็นสีแดงหมายถึงพลังงานความร้อนความอบอุ่นหมายถึงไฟ
อืม อืม
ทิศตะวันตกนี่สีขาวนะฮะหมายถึงเอเอความที่มันสลายหายไปนะฮะที่สามารถถูกข้าศึกทำให้สลายหายไปทิศเหนือนี่เป็นธาตุน้ำนะฮะ
อืม
ก็สัญลักษณ์ก็เป็นสีดำหรือสีน้ำเงินเข้ม ฉะนั้นเวลาที่สามารถเลือกทำเลที่มันหันทิศได้ตรงก็โอเคหมดเรื่องไปแต่ถ้าหากไม่สามารถเลือกทำเลที่มันหันทิศได้ตรงตามคติก็ต้องจัดการจำลองทิศ การจำลองทิศก็คือหาเงื่อนไขสัญลักษณ์มาทำให้เป็นเหมือนทิศ
อ๋อ
เพราะคตินิยมในการหาทิศก็คือด้านหน้าต้องเป็นทิศใต้ นะฮะเพราะท่านไม่ suppose ว่าจะท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะหันไปทิศตะวันตกใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นทิศที่ไม่ดีท่านต้องหันไปทิศใต้เพราะมันจะเป็นพลังงานความร้อนที่จะทำให้เกิดความรุ่งเรืองกับลูกหลานสายตรงเกิดความรุ่งเรืองกับสารพัดสรรพสิ่งถ้าหากหาทิศใต้ไม่ได้ก็ต้องหาสัญลักษณ์ของทิศใต้นี่มาเอาไว้
อืม ก็คือน้ำ
อ่าไม่ใช่น้ำครับหมายถึงไฟฮะแต่ที่นี้น้ำเนี่ยกระแสการไหลของน้ำเนี่ยมันมีส่วน นะฮะถ้าหากด้านหลังมีน้ำไหลแล้วก็มารวมกันอยู่ข้างหน้าเป็นแอ่งสะท้อนแสงเวลาที่แสงแดดขึ้นมาทำให้เจิดจ้านะฮะ
อืม
มันก็แบบนั้นนะฮะถ้าหากมีต้นไม้ใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือคือทิศตะวันออกที่เป็นทิศสมมุตินะฮะมีโขดหินนะฮะหรือว่า ไหล่เขาแนวเขานะฮะอยู่ทางด้านขวามือซึ่งเป็นทิศตะวันตกนะฮะ ทั้งอย่างมันก็เข้าที่ของมันลงล็อก
ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยสะท้อนถึง ความเคารพความกตัญญูหรือความคิดว่าคนแก่คนเฒ่าหรือผู้ตายนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญคุณในในในคติของจีนหรือเปล่า
ถ้าหากจะขอยืมคำทางพุทธศาสนาก็คงจะเป็นอุบายอย่างหนึ่ง นะฮะอุบายนี้มีอานิสงส์ก็ไหนๆขอยืมคำทางพุทธศาสนาก็มีอานิสงส์สองทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งก็คือว่ามันทำให้เกิดได้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ นะฮะ ไอ้การสืบสมบัติเนี่ยนะฮะมันลงตรงคนซึ่งมีหน้าที่ดูแลสุสาน คนซึ่งมีหน้าที่ดูแลสุสานก็คือลูกชายคนโต
อืม
ฉะนั้นไร่นาของจีนเนี่ยจะไม่มีการดีวายหรือสับไม่มีการแบ่งแยกแบ่งแยกแบ่งแยกนะฮะเพราะคนที่พูดง่ายๆคล้ายๆกับทางเหนือของไทยนะฮะซึ่งที่นามีน้อยนะฮะเป็นภูเขาเป็นหุบเขานะฮะคนที่ถือผีคือคนที่จะได้มรดกส่วนที่เป็นที่ดิน
ไม่มีแบ่ง อืมครับ
นะฮะ นะฮะถ้าหากเป็นคนที่ไม่ได้ถือผีก็อาจจะได้เกวียนได้วัวควายได้อะไรไปแต่จะไม่ได้
ครับ ก็มีเงื่อนไขของของธรรมชาติของ
อ่าฮะ ของธรรมชาติในกรณีอย่างนี้มันก็อานิสงส์ประการที่หนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือว่าไอ้เรื่องของการแบ่งมรดกมันจะไม่มีปัญหาเพราะมันจะลงล็อกตามสาย
ครับ
อันที่สองก็คืออย่างน้อยที่สุดนะนี่ก็ใกล้นะฮะเป็นเป็นช่วงระยะเวลาที่เกี่ยวเนื่องกับการการไปที่เราเรียกว่าไปเชงเม้ง มันก็คล้ายๆกับคริสต์มาสของฝรั่งนะฮะคือคนจีนโบราณเนี่ยพอครบปีนี่เขาก็ต้องไปชุมนุมกันที่สุสาน
อืม
ในการที่มีสุสานอย่างนั้นมันก็ทำให้เกิด reunion นะฮะ ถ้าหากตรุษจีนไม่
ครับ
ครอบครัวมาเจอกัน
มาไอ้นี่ก็ต้องมา